โรคโควิดก็คงอยู่กับเราไปเรื่อยๆแหละครับ ถึงแม้จะเป็นหลังการฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม แต่เราอาจจะรู้สึกโชคดีกว่าคนที่อยู่ในส่วนอื่นของโลก เพราะอย่างที่เราได้ยินกันมานะครับว่าประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร อย่างประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดน้อยกว่าประเทศที่อยู่ห่างเส้นศูนย์สูตรออกไป คือจะติดโรคยากกว่า และรักษาให้หายได้ง่ายกว่า แต่มันจะเกี่ยวกับความร้อนของแสงแดดของบ้านเราที่ร้อนแทบแย่หรือเปล่านั้น องค์การอนามัยโลกได้ออกมาให้ความชัดเจนแล้วนะครับว่าความร้อนของแสงแดดไม่ได้ปกป้องเราโดยตรงจากโรคโควิดหรอกครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของโลก เราก็อาจจะติดโรคโควิดได้นะครับ
มีผลการศึกษาที่พบว่าประเทศที่อยู่ในโซนระหว่างเส้นรุ้ง 35 องศาเหนือและใต้ ซึ่งถือว่าเป็นโซนที่ได้รับแสงแดดเพียงพอตลอดทั้งปี มีอัตราการติดโรคโควิดน้อยกว่าประเทศที่อยู่ห่างออกไป และยังมีอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่าด้วย ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุมาจากการที่ร่างกายมีวิตามินดีมากเพียงพอจากการได้รับแสงแดดที่เพียงพอ ในยุโรปมีข้อมูลอัตราการเสียชีวิตจากโควิดที่บอกว่าประเทศที่ยิ่งอยู่ห่างเส้นรุ้ง 35 องศาเหนือ มีอัตราการเสียชีวิตของประชากรด้วยโรคโควิดเพิ่มขึ้น ยิ่งห่างก็ยิ่งเสียชีวิตเยอะนะครับ และอีกข้อมูลก็บอกว่าอัตราการเสียชีวิตมีความสัมพันธ์กับระดับวิตามินดีในร่างกายด้วย จะเห็นว่าวิตามินดียิ่งเยอะอัตราการเสียชีวิตก็ยิ่งต่ำ และข้อมูลนี้มีนัยสำคัญทางสถิติด้วย นั่นหมายความว่าเป็นผลการศึกษาที่เชื่อถือได้ครับ
ถ้าหากว่าเราใช้ความร้อนกำจัดไวรัสชนิดนี้ เราต้องแช่ตัวที่อุณหภูมิ 65 องศาเซลเซียสนานเป็นเวลา 3 นาที หากใช้อุณหภูมิ 55-60 องศาเซลเซียส เราต้องใช้เวลานานขึ้นเป็น 5 นาที ร่างกายเราไม่สามารถทนกับอุณหภูมินี้ได้นะครับ แต่เนื่องจากแสงแดดมีผลต่อการสร้างวิตามินดีในร่างกาย และจากผลการศึกษาพบว่าวิตามินดีสามารถลดความเสี่ยงการติดโควิดได้ การออกไปตากแดดบ้างเลยช่วยป้องกันเราจากโควิดเพราะสาเหตุนี้แหละครับ จากการศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าเดือนที่มีแสงแดดน้อย อัตราการติดโควิดสูงขึ้น เพราะแสงแดดที่เพียงพอทำให้ร่างกายผลิตวิตามินดีได้เพียงพอ และพบด้วยว่ากลุ่มผู้ขาดวิตามินดีอยู่ในกลุ่มคนผิวดำ 82% ตามมาด้วยคนผิวสีน้ำตาลเช่นกลุ่มชาวละตินอเมริกา 69% ส่วนคนผิวขาวมีภาวะการขาดวิตามินดีต่ำสุดอยู่ที่ 42% เนื่องจากคนผิวดำและผิวสีเข้มมีสารป้องกันแสงแดดไม่ให้เข้าไปในชั้นใต้ผิวหนัง กระบวนการสร้างวิตามินดีจึงเกิดได้น้อยครับ ทั้งนี้ในการศึกษาจากตัวผู้ป่วยก็พบว่าผู้ที่ขาดวิตามินดีมีโอกาสติดเชื้อโรคมากขึ้น ภาวะการขาดวิตามินดีหรือ 25 Hydroxyl Vitamin D พบได้จากการเจาะเลือด โดยทั่วไปค่าปกติอยู่ที่ 30-50 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ผู้ที่มีค่าวิตามินดีต่ำกว่า 20 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ถือว่ามีภาวะการขาดวิตามินดี มีผลการศึกษาทั่วโลกที่บ่งบอกถึงคุณค่าของวิตามินดี เช่น ในเยอรมนีมีการติดตามกลุ่มตัวอย่างช่วงอายุระหว่าง 50-75 ปี จำนวน 9,940 คนเป็นเวลา 15 ปี พบว่าผู้ที่มีภาวะขาดวิตามินดีเสียชีวิตลงด้วยโรคระบบทางเดินหายใจเป็นส่วนใหญ่ ในประเทศอังกฤษมีผลการศึกษาของปี 2017 ระบุว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวิตามินดีลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจลงได้ ประเทศญี่ปุ่นในปี 2009 มีการทดลองการให้วิตามินดีกับยาหลอกในกลุ่มตัวอย่างนักเรียนประถมที่เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A พบว่านักเรียนกลุ่มที่ได้รับวิตามินดีหายจากอาการหวัดได้เร็วกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอกครับ จริงๆแล้วอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยด้วยโรคโควิดขึ้นอยู่กับหลายสาเหตุหลายปัจจัยได้แก่ช่วงอายุ ภาวะอ้วนของร่างกาย สีผิว ซึ่งมีส่วนสัมพันธ์กับภาวะการขาดวิตามินดีและถิ่นที่อยู่อาศัยที่ห่างจากเส้นศูนย์สูตร โดยสรุปถ้าเรามีระดับวิตามินดีในกระแสเลือดต่ำกว่า 20 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร เราอาจมีความเสี่ยงที่ต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยโรคโควิดเป็น 2 เท่า เทียบกับผู้ที่มีระดับวิตามินดีในระดับปกติ สำหรับผู้ที่ได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติพบว่าพวกเขามีระดับวิตามินดีในเลือดสูงกว่า 20 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะต้องออกไปตากแดดบ้างสักอาทิตย์ละ 2 ครั้งถึง 3 ครั้งนะครับ